วิธีปลูกกล้วยไม้บนต้นไม้ให้ออกดอกแบบยั่งยืน นำกล้วยไม้มามัดติดกับต้นไม้ใหญ่ มัดด้วยเชือกให้แน่น จะหุ้มด้วยกากมะพร้าว และทับด้วยสแลนกันแดดอีกทีหนึ่งก็ได้ค่ะ แต่มีคนเคยทดลองนะคะว่าถ้าเรามัดต้นกล้วยไม้ติดกับต้นไม้ใหญ่เลยโดยที่ไม่มีกากมะพร้าวนะคะ รากก็จะยึดลำต้นไม้ได้เร็วยิ่งขึ้นค่ะ เพราะไม่ต้องผ่านกากมะพร้าวและสแลนกันแดดอีกทีหนึ่ง กล้วยไม้ชอบอยู่ในที่ชื้น ชอบน้ำ ชอบแสงแดดรำไร และมีลมพัดผ่านมีอากาศถ่ายเทตลอดเวลา รดน้ำทุกวันให้ปุ๋ยด้วย กล้วยไม้ก็จะออกดอกให้เราชื่นชมค่ะ MamLada ตั้งข้อสังเกตเองนะคะว่า ต้นกล้วยไม้ที่ผูกอยู่กับต้นไม้ต้นเตี้ยนะคะ จะดูแลได้ง่ายกว่าต้นกล้วยไม้ที่ผูกอยู่กับต้นไม้ที่มีลำต้นสูงค่ะ ปลูกกล้วยไม้บนต้นไม้ไม่ยากเลยนะคะ ลองปลูกกล้วยไม้บนต้นไม้กันค่ะ